ตุรกีหน่อยส่วนตัวบีมอ่ะก็ค่อนข้างจะคุ้นเคยเพราะว่าเคยใกล้ชิดกับนักกีฬาตุรกีมาอยู่ญี่ปุ่นมาก่อนแล้วการที่เจอตุรกีมันต้องยังไงบ้างต้องเน้นเพิ่มเติมอะไรพิเศษ
ค่ะ ค่ะก็สำหรับเกมที่จะเจอตุรกีนะคะเราก็มีการทำการบ้านมาแล้วว่าเขาเล่นเป็นยังไงแล้วก็จุดดีจุดเด่นจุดด้อยของเขาคืออะไรแล้วก็จะเล่นตามแบบแผนของเราแล้วก็หนูก็เคยไปเล่นกับนักกีฬาตุรกีสองคนค่ะก็คือ เดเรียกับทูบาค่ะก็พอรู้กันอยู่ว่าเขาเล่นเป็นยังไงค่ะ
เราต้องเน้นอะไรกันบ้างครับในทีมเพื่อรับมือกับตุรกีเพราะตอนนี้ฟอร์มตุรกีดีมาก
ค่ะตุรกีก็เป็นทีมที่สูงมาก เขาก็แบบว่ามีเกมบล็อกที่ดีแล้วก็เรื่องของเสิร์ฟเขาก็เสิร์ฟดีด้วยค่ะเราก็ต้องอย่างแรกเลยคือเราต้อง ทำเกมรับเสิร์ฟของเราให้ดีก่อน
ตั้งเป้ายังไงบ้างครับกับสนามสุดท้ายสนาม3ก่อนกลับมาเล่น final ที่บ้านเราครับ
ก็สำหรับหนูนะคะหนู คิดว่าทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่ให้ดีที่สุดค่ะก็ เราก็อยากจะเก็บชัยชนะให้ได้สักสองนัดค่ะในสนามนี้ค่ะ
ฝากถึงแฟนๆหน่อยครับ
ก็ฝากถึงแฟนๆนะคะขอบคุณที่เป็นกำลังใจแล้วก็เชียร์พวกเรานะคะก็พวกเราจะทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่
นี่สุดท้ายแอบสังเกตเห็นนักวอลเลย์บอลหญิงมีอะไรห้อยกระเป๋ากันทุกคนเลยส่วนตัวของบีมมีอะไรบ้างช่วยแนะนำนิดนึงได้ไหมครับ
อ๋อ ของหนูเหรอของหนูจะเป็นของแฟนคลับที่ให้มาค่ะจะเป็นมีลาบูบูแล้วก็ตัว ชื่ออะไรก็ไม่รู้หนูไม่ค่อยได้ติดตามแต่ก็ขอบคุณมากๆนะคะที่ให้พวงกุญแจน่ารักน่ารัก กับหนูค่ะ
อันนี้มันมีความหมายอะไรไหมครับนอกจากตรงนี้แล้วเหมือนกับเห็นนักกีฬาหลายๆคนก็ใช้แบบว่าห้อย
สำหรับหนูไม่มีความหมายอะไรเลยเพราะว่าเขาให้มาเราก็อยากให้เขาเห็นว่าเราใช้ของที่เขาให้มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วส่วนเหมือนกับว่าสนใจเพิ่มเติมไหมเหมือนกับว่าอยากจะสะสมเพิ่มเติมแล้วพอแบบได้มาแล้วมันน่ารัก
มันก็น่ารักนะคะแต่หนูไม่ <laughs> ไม่ได้สนใจขนาดนั้น ใช่ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขออินเสิร์ตหน่อยได้ไหม
ได้